บ่จ้ะ ยามมื้อคืนเฮาก็สิ มันก็สิเป็นแบบนี้เป็นไฟกระพริบ ไฟกระพริบอันเฮ็ดไล่ นะ ไล่นกเป็ด เสียงเพิ่นมาแล้วเด้ได้ยินเสียงเพิ่นบ่ มาแต่เว้นเลยล่ะแต่ว่ามื้อนี้ดี ที่น้ำบกเกือบหมดแล้วแต่ว่า น้ำก็ยังเหลืออยู่ที่บวกเนาะเหลือประมาณ สองสาม บวกนี่แหละแต่เฮาก็ยังติดไฟแบบ ติดไฟเต็มไหนาเลยนะฟังพุ่นก็มีเด้ มื้อคืนก็ติดจังซี่ล่ะเพิ่นก็ยังลงอยู่ บ้านเขาเด้จ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนหอดยามคะแลงเวลาเก่าเวลาเดิม เวลาย่าง <laughs> ย่างเลาะหน้า ว่านเขาแล้วหมู่ว่านเนาะจ้ะเนาะไฮนี่กับว่านแล้วว่านพร้อมกัน ว่านพร้อมกันเลยกับไฮนี่แต่ว่า มันเป็นหยังคือน้ำหลายแท้ มันเป็นไฮโน่นแล้วบัดนี้ นกเป็ดบ่เคยลงจักเทื่อจ้ะเราก็เลยบ่ได้เอาไฟมาติดเนาะเพราะว่า นกเป็ดบ่มาลงจักเทื่อบัดที่นี่น้ำหน้าข้างบนที่เพิ่นมีต้นเขานะจ้ะเพิ่นเอาน้ำเนาะ บัดนี้น้ำซึมมา ปรากฏว่าฮอดยามมื้อเช้ามาเห็นแต่ห้อยนกเป็ด นกเป็ดกินเขา เกลี้ยงเลยจ้ะแบบว่าเป็น เยอะเลยนะ ก็เลยตัดสินใจค้างน้ำ ค้างน้ำเพื่อที่สิ ยำแล้วก็ว่านไหมสรุปแล้วให้นี่ได้ว่านไหม เออแต่ให้นี่บ่ อันบ่มีนกเป็ดลงหลาย เพราะว่ามัน น้ำมันบกไปแล้วก็มีมีแหน่อยู่หม่องซื้อบวกเนาะจ้ะเนาะหม่องซื้อบวกบวกนะ ก็เอาเข้าไปว่านตืมมันที่นี่มื้อคืน มื้อคืนก็เลยไต่ไฟ จะเห็นบ่ ไม้นี่ นี่ไม้ที่เสียบไว้นี่ ไม้ไต่ไฟไฟเป็นไฟกระพริบ ขนาดอัน นะขนาดไอ ขนาดอันเฮาไต่ไฟนะยังมาลงอยู่ นกเป็ดนะเพราะว่ามันมาหลายเด้ มื้อเช้า บินไกลมา ปกติก็สิบ่ไต่ไฟนะ ไฮนี่ไฮนี่มันเป็นไฮโน่นเนาะจ้ะนะไฮที่น้ำหลายๆนี่ มันบ่เคยมาจากเทีย ก็เลยบ่ได้ไต่ไฟ เออบัดมาเห็นจังซี่แล้วโอ้ยนกเป็ดลงก็เลยพากันเอาไฟมาไต่เนาะจ้ะเนาะไต่อ้อมเลยล่ะบ่บ่ไต่ตั้งแต่ ทางพุ่นเพราะว่าทางคลองน่ะมัน น้ำมันน้ำมันบ่มีส่วนมาก นกเป็ดมันก็สิ ลงเฉพาะหม่องใดที่ ที่มีน้ำเนาะจ้ะ เป็นหยังอ้อมช่อยคือมาแต่ทางนี้แท้คือมาแต่มุมเก่ามุมเดิมแท้ มือบ้านอ้อมบ่เห็นนี่ อ้อมเห็นดอกจาน ปีกายดอกจานบ่ออกดอกบ่เกิด ปีนี้ออกออกพ่อได้เห็นพ่อได้เห็นความงามอยู่ มาเห็นบ่ เนี่ย ต้นเก่าต้นประจำล่ะนก นกเริ่มมัน เข้ามาแล้วเริ่มกลับรังแล้ว นี่น้ำเห็นบ่น้ำหน้าเพิ่นซึมลงไป เดี๋ยวสิเอาเขามาหว่านใส่เนี่ย เพิ่นเอาน้ำหมู่บ้าน เอาน้ำจนว่า เครื่องกันแท้พุ่นละมันบก <laughs> มันซึม อ้อมเห็นดอกจานบ่เห็นโดนแล้ว อันเว้าเรียงสองต้นมันอยู่หน้ามีมีต้นดอกจานสองต้นเนาะจ้ะมีต้นนี้แล้วก็ ต้นพูนพูนอยู่ซื้อนิ้วมืออ้อมเนาะ มีดอกแต่มีดอกจาน ส้วมหนึ่งอยู่หั่นบ่กี่ดอกปีกายบ่ออกดอกเลยเด้ เนี่ยช่วงนี้แหละช่วงหน้าแล้งช่วงดอกจาน ช่วงดอกจานออกดอก อ้อมเหลียวเห็นสวยนะอ้อมก็เลยย่างมาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอ้อมสิไล่นก เอา <coughs> หมู่บ้านอ้อมมา อ้อมไอซะเพราะมันตื่นมันบินหนี <laughs> ดอกจานจ้าเบิ่งดอกจาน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  อุ้ยบ่ชัดเนาะ ต้นนี้บ่รอดแล้วเนี่ยพุ่นน่ะ เบิ่งในเพิ่นทายอัน นกไหมขาวขาวพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะบ่เบื่อดอกต้นไม้แถวเนี่ย มันเข้มมันเข้มปุ๋ยนก เอ้า เขาเพิ่นจนพ่อวานปุ๋ย เพิ่นวานปุ๋ยได้ สองมือล่ะเขาเจ้าของเขาจะเฮ็ด <laughs> เพิ่นทางพุ่นมันก็เฮ็ดหน้าแล้วนี่อ้อมสิพามาเบิ่ง ต้นจานมาเบิ่งบรรยากาศมาเบิ่ง นี่คลองคลองน้ำ เมื่อวานเพิ่นเอาน้ำ ทางในเพิ่นเอาน้ำ อุ้ย อ้อมพอยางมาทางนี้จักเทียเด้เดี๋ยวอ้อมสิพาไปเบิ่ง ป๊อดคือโพดคือโพดแท้วะ เขาจากภาคเลย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นตื่นละตื่นโหลด <laughs> จังมาใหม่ <laughs> ตื่นโหลด ตื่นโหลดจังมาใหม่ มันหกอ้อมก็เลยบ่มาเถี่ย บัดนี้เพิ่นนั่น ทำความสะอาดมันก็เลย โอ้แต่ก็บ่ไปเด้วพุ่นน่ะ ขี้นกเต็มอยู่เนาะบ่หมุนไปเร็วเนาะ บ่หลอดดอกต้นนี้ <laughs> กับต้นแถวนี้ พุ่นน่ะตัวโอ้ยเหลือตัวเดียวน่ะ ตัวนี้เก่งก็มูตัวนี้บ่ยัน บ่หลอดไปแล้ว สงสัยมาสามเขาสิได้ย่างมาหอดนี่เราได้ย่างกลับคืนเนี่ยจะสั่นกันลงไหหน้าไปเลยลงไหหน้าอ้อมไปพุ่น นี่แต่ขี้นกเนาะ ก็สิรอมันบ่ล่ะรอพอแต่น้ำแห้งถ้าเฮาบ่เห็นหนอเขา ถ้ามันเป็นพ่อตมๆเนี่ยก็เฮาก็เอาข้าวเม็ดมาหว่านอีก ข้าวเพิ่งหว่านไปนะจ๊ะข้าว เพิ่งหว่านไปเมื่อวานก่อนนี่ พามาเบิ่งดอกจานเบิ่งต้นจาน ต้นจานดอกจานโอ้ยสวยเด้อ้อมอยากได้อัน อ้อมอยากได้ไปปลูก อ้อมอยากได้ไปปลูกไปอันอยู่บ้านอยู่เด้ ต้นจานต้นดอกจาน สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของ ของอีสาน ดอกจานประหารใจพุ่นแล้ว อืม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 ของเขี้ยใหม่ <coughs> หมอนั่น หมอนั่นขี่รถลงอัน ลงอันมองรูป รถค่าเลยรถล้มขึ้นบ่ได้เลย เด็กหน่อยที่มาซอยยำหน้า บอกว่าให้เขากับเขาเอ้ยมิด มิดอิงติ่งเลยย่างขึ้นมาแล้ว ผู้อายเพิ่นไปใส่บัดนี้ พุ่นผู้อายย่างเลาะหน้าอยู่พุ่น บอกบ่ฟังบอกว่าบ่ให้ไปกะอันยากได้ยาก บัดนี้สิยากเอา กล้วยเล็กไปดึงเอากันได้บัดนี้ บอกว่าบ่ให้ไปก็ไปโอ้ย จ้ะ สงสัยอันวานวานรอบสุดท้ายเนาะมีหนึ่งไฮสองไฮสามไฮสี่ไฮรอบสุดท้าย สิวานพร้อมกันเลย อาจสิได้มานอนเฝ้าพร้อม จักสองสามคืน จนน้ำน้ำหมดจนเป็นน้ำหมด มานอนเฝ้าอันนั้นมานอนเฝ้าไล่นกเป็ด <laughs> บ่ได้รับได้นอนหรอกได้นั่งเฝ้าเห็นนกเป็ดมา บ่ตบมืออย่างเดียวบ่ตบมือก็จุดกระโพก เออพอพอวานว่า สงสัยเฮาสิได้มานอนเฝ้าอันไล่นกเป็ดว่าซั่นโว้ย เฮ็ดนามาตั้งโดนตั้งดีคันบ่หนาวก็ไคอยู่ เที่ยหนาวกับลมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เนี่ยไฮ่เนี่ย ไฮ่ใหญ่ดิบ่ได้ไฮ่น้อยเด้ เป็นหูปนกเป็ดลง มันหรือมันหรือมันมันย่างอยู่แต่ว่ามันย่างแต่ หมองขอบขอบหมองโน่นๆแต่ว่าหมองในที่มีน้ำนะแล้วส่วนมากมันก็ แบบว่ามันมันเยอะเกินไป พอบ้านเลยว่าตัดสินใจแล้วเฮ็ดใหม่ว่าซั่น บรรยากาศยามมื้อแลงพาไปเบิ่ง ดอกจานประหารใจ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจอ้อมช้อยบ้านนานี่ด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า